มีแม่นปลาสี่ปีเด้อครับปลาเพิ่นปล่อยธรรมชาติเปิดออกหอมห้วยโหลดครับขนาดมีในเสือพักตัวนี้ หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด นี่อุขี้ปลานิลครับใส่ปลานิล กระเสือมะเขือเทศเสือโหหอม หอมปลานิลมียาทั้งแซ่บแล้วไม่ใหญ่ปางเลย
สมควร จักแหล้ว
ต้มปลานิลแม่ไข่โอ้ยสุดยอดมันเลยว่ะ ปุ่นนะมันเริ่มยุบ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 เนี่ย แต่แซ่บบ่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิม วันละต้มปลาครับไปว่านแหกับลุงเลินได้ปลานิลมา ว่านได้ห้าตัวครับก็เลยเอาน้ำลุงเลินสองตัวครับพี่น้องกับปลานาง ละต้มกินแรงนี่แหละครับ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่ง แม่ใหญ่ปางเรา กำลังหักฟืน หักฟืนไว้อ้อยไฟอยู่ครับพี่น้อง
จ้า
โอ้ บอกพี่น้องกันนะว่าเอ็ดไปเลยอยู่
ฟืนจ้ะ
หักฟืนหักตองว่าผู้เฒ่าว่า <laughs> ครับเขาจักเพิ่นกำลังไล่ควายเฮาบ้านครับเพิ่นนะมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ คือเฮาค้ำแถวจักมื้อนี้ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเนาะบ้านนาเฮาครับยามมื้อแลงมากไล่ควายเฮาบ้านครับ โอ้คือโอนดีแต่เอาจักเฮ้ย แม่นี่เขาเคยจักหมื่นแล้วนี่ มีขายด้วยแล้วเนาะ <laughs> งามปานนี้
ซื้อแล้วซื้อมา
<laughs> ซื้อมาหลายไปเลยเนี่ยเอาจัก
สี่หมื่นแม่นี่
โอ้ นี่มันธรรมดาเนาะ แต่เก้าสมื่นกว่าบาทสมัยเจ้า <laughs> ครับตัวละสี่หมื่นกว่ามีท่านได้ใหญ่ก็ดอได้ครับ สี่หมื่นกดว่าโอ้ย มีแต่ตัวงามๆครับควายเอาจัก ฮะบัดนี้พอน้อยก็เราไปโคปลาแล้วเด้อครับบัดนี้โคปลาไว้ต้มกินแรงก่อนครับ นี่แหละครับพี่น้องปลาที่เราต้มกินแรงก็ได้ครับสองตัวงามๆนี่แหละ ได้มานำปลานางลุงเลินครับ อันนี้มีแม่นปลาสี่ปีเด้อครับปลาเพิ่นปล่อยธรรมชาติ ปล่อยไว้ก็แต่เดือนแปดเดือนเก้าพุ่นละครับโอ้ใหญ่ไวอยู่สนุกซ้ำฝ่ามือฝ่ามือครึ่งพุ่น
คนเฮาก็สิใหญ่คือ
ต้มเสือมะเขือเคือครับแล้วก็มะขามในกระปุกนะครับแม่ใหญ่ปางเราคุกไม่ไม่ ต้มเสือแซ่บๆส้มไปลอย เสือโหจิเคอเสือข่าอ่อน มีผักกระเดาครับ โอ้โลผักกระเดาเพิ่นในเด้อเท่าพอดีเสือก้นหม้อนึงก็ได้นะ นึ่งข้าวสุกผักกระเดาลงไปโละไว้ครับฮะ อย่ากลับครับ แต่ว่าทรงนี้พอน้อยเจ็บเหี่ยวครับ แล้วยันได้กินได้แต่ปลาอยู่นั่นยำผักกระเดาได้บ่เนาะซั่นเนาะ ครับนึ่งข้าวมีทันได้สุกครับ กำลังจะพอทรายแล้วล่ะครับพี่น้อง ฮะเดี๋ยวเราปลาไปเอ็ดโคไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศตอนแรงบรรยากาศตอนแรงครับพี่น้อง แดดกำลัง จะหมดแสงแดดแล้วล่ะครับแต่เย็นตกขี้ดินแล้วครับนี่ค่อยลงละ
ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเอาบุญ ได้ยินบ่
แต่ว่ามีได้หมอลำงันดอกครับพี่น้องเพิ่นก็ร้องคาราโอเกะไป
เออเขาเจ้าก็พากันเฮ็ดเนาะ
ได้ความคึกคืน ความเมื่อนความความม่วนความซื่นนี่โอ้
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ก่อนเด้อพี่น้อง
คันมันคือตะเก้ามีมันธรรมดาล่ะครับ จ้างหมอลำคณะใหญ่ๆโอ้
พ่อน้อยเลาเคยไปเนาะ อดีตเลาอยู่ฝั่งหนองแหล้วตอนนี้
ฟ้อนหน้าห้างคักเด้
เขามีงานเลาถิ้มหม้อไว้
แต่ว่ามาค่าโควิดแล้ว เลยมีได้หมอลำคือเก่าครับ เพิ่น
ให้ใส่เครื่องปรุงซะก่อนเด้อพี่น้อง
เสื้อไปเลยในเท้าเบาะพี่น้องหรอบ่
ข่าตะไคร้ บักเขือเทศใส่เข้าไป
โอ้ จัดเสื้อ
เที่ยวนี้แม่ปางเฮ็ดสูตรแม่ปางเด้อ
นี่ครับปลากับปลาแม่ไข่ย่างคักพุ่นนะครับพี่น้องพุ่นนะไข่ทั้งสองตัวเลยครับ
ก็หนักจังเลย ใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือ
แต่ว่าขี้มันพอน้อยเอาไว้อุอยู่
ใส่เกลือสิหนักๆเนาะ
ได้ตัวพอดีโน่เลยล่ะนี่
อืม
แต่ว่าอย่าให้มันโน่เลิกกันเลยล่ะ
จักละ ผงนัวพี่น้อง
ปานนั้นเราไปซอยหอมเสื้อขี้โพ้นมันจังหน่อยครับอุจำขมๆเสื้อกับแจ่วแมงดากินแซ่บๆโน่ๆกับต้มปลาสดร้อนๆบ้า
บักขามพี่น้อง
คืออย่างละคักโอ้เอามาใหม่ๆบ่เท่านี่
เออบักขามปลูกนี่บ่เฒ่า
โอ้ย
ผู้ข่อยยอดนี่บ่นี่
แม่นแม่นแม่น
สมเป็นรอยเลยเด้อจ้ะพี่น้องอุ๊ยเฮาสิสมบ่นอน
ไว้
ใส่หมดนี่เลยเนาะ
เออเสื้อเมื่อทันละ คันมีส้มอย่างเสื้อใหม่
แม่น
คันมันส้มแล้วก็ แสดงว่าโอเค
เอาไปข้างก่อนเด้อพี่น้อง
อ่าเอาไปขึ้นเตาแล้วครับพี่น้องบาทนี่
ข้างให้มันร้อน
ฝีมือไม่ใหญ่ปางมือนี่ต้มปลานิ่นสู้กินแซ่บๆนี่
ปลาไป
มีเพิ่มทานมาเถอะ
เพิ่มตัว
เพิ่มจักหน่อยหนึ่งเด้อ เอาจังท่ามากินนำกันเด้อครับมื้อนี้ต้มปลานิ่นครับ ตอนนี้กับไม่ใหญ่ปางเจ้าปลาเสื้อหม้อแล้วได้ครับพี่น้องพุ่นนะบู๊ยหม้อฟดบุ่มบุ่มบุ่มอยู่
โอ้
ปลาต้มปลาแม่ไข่มื้อนี้ย่างแซ่บเลยล่ะครับพี่น้อง
ยางค่ะ โอ้เนื้อปลาก็เป็นตาแน่นดีนะ
ไข่เป็นร่อนเป็นร่อนอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นปลาตัวแม่ มีตัวผู้ตัวหนึ่งบ่ที่มันถืออันของพ่อน้อยตัวแรกนะ ตัวใหญ่กว่าหมู่ เอาปิดฝาหม้อไว้เลยบาด
ไปจ้ะ
อันนี้ก็เราไปปรุงกันขี้ปลานิ่นก่อนเด้อครับพี่น้องนี่พ่อน้อยเอาเสื้อหม้อไว้นี่ มันก็เป็นแต่แซ่บแท้สะดุขมๆแซ่บๆจังหน่อยครับ ทิมแต่เก็ดครับกับกลาง ครับบัดนี้กับแม่ใหญ่ปางเราเอาผักไปซื้อแล้วได้ครับพี่น้องโอ้ ใส่ไฟตัวซอยบ่เท่ามีแจ้งบ่ ปาดโถ เปิดออกหอมห้วยโหลดครับขนาดนี้ได้เสิร์ฟผักตัวนี้ หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด หอมมะเขือคือครับมะเขือส้มมะเขือเทศ
เค็มเด้อค่ะประเด็น
ฮะจังน้อยก็กินได้ตัวนี้ เดี๋ยวให้มัน นี่ก่อนจักสองสามนาทีก่อนเถอะ
หัวมันสุกเนาะ
เออเฮอโหมสุกคักจังค่อยซิมมันจังโน่เด้ คันต้มมีถึงนี่ก็มีโน่ได้ต้มปลา คือเฮอได้ความสุกเต็มร้อย
ปิดฝา
ป่านนี้เราไปเยี่ยมเบิ่งหม้ออัน
ไปไปเยี่ยม
อุขี้ปลานิลกันเด้อครับพี่น้อง ค้างเสิร์ฟเตาแก๊สไว้ครับเพื่อมันได้สุกพร้อมๆเดี๋ยวครับ นี่แหละครับเสิร์ฟเตาแก๊สไว้ในโคนเลยครับพี่น้อง โอ้หม้อกำลังฟดครับ นี่อุขี้ปลานิลครับใส่ปลานิล ก็เสิร์ฟมะเขือเทศเสิร์ฟหัวหอมเสิร์ฟตะไคร้ใบมะกรูดครับลงไปได้นี่แหละครับ มื้อนี้อยู่สามคนนะครับลูกเขยลูกสาว เมื่อบ้านดงน้อยครับเมื่อหาพ่อรุ่นแม่ตู้ครับ เพราะว่าพ่อรุ่นแม่ตู้เพิ่นเฮาไปเบิ่งกัน แบบบ้านนำแบบว่าสร้างขึ้นแล้วปัดหาย่านมีถือเจอลูกเพิ่นว่า <laughs> ก็เลย เคยลูกเมื่อเบิ่งนำครับอ่ะก็ดีคือเดียว มาเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้มื้อนี้มากินต้มปลาเด้อ ต้มปลานิล มื้อนี้อยู่สามคนกับอันหมู่น้องเมฆครับ ชื่อว่าทัดครับหมู่เพิ่นร่วมเรียนนำเดียวมาสี่ปี
มาเข้ามาซิม
เรียนจบมานำเดียว ก็มาฝึกงานอยู่นำเดียว โอ้ซิมมาบัดนี้
ฟดแล้วเด้อพี่น้อง ตุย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 แล้ว หอมเด้อ
เลย
สมควร
หอมปานนี้มียาทั้งแซ่บแล้วไม่ใหญ่ปางไง
จักแล้ว
ลองมันกันนะ
อ่าเพราะงั้นโอ้มืดแล้วเด้อพี่น้อง คือมืดอื้อซื่อจั่งซี้เนาะ
โอ้ค้ำมาเท่าเลยแห่งมืดเลย
บ่ แม่ใหญ่ปางก็จะเป็นคนย้านผีหลอกจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้อง
จางน้อยหนึ่งเถอะ
เอาเกลือเอาเกลือ
แนวอื่นพอดีมั้ย
ข้อยบ่ทันได้ใส่น้ำปลาเดะ
บอกเสื้อน้ำปลาจังน้อยได้เลย
เอาน้ำปลาน่ะมาใส่อืม ใส่แต่เกลือ อ่ะ
พอดีมีต้องซิมก็ได้ครับบัดนี้รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอน
ไปบัดทีนี้พี่น้อง
อ่าแล้วยกหม้อลงกันเด้อบัดนี้
เอาพ่อน้อย ปรุง ปรุงมา
ยกลงมาแล้วก็ละตักเสือถ้วยแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ต้มปลานิลแม่ไข่โอ้ยสุดยอดมันเด้อวะ ปุ่นนะมันเริ่มยุบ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 ้เนี่ย
โอ
แต่แซ่บบ่พี่น้อง นี่ละอาหารอีสานบ้านเฮากินไปนำหมู่นี่แหละครับพี่น้อง
ส้มพอดีเนาะเฒ่า บักขามอันนี้ส้มแซ่บเนาะ
ฮะ เอาไฟคือหมด
หมดแบตแล้วมั้งเฒ่า
โอ้นี่ดิ มีทันถึงผักมัน
พี่น้อง
มะขามต้นเลยก็เท่านี้
ขามอันน้าตุ๋ย
โอ้น้าตุ้ยเพิ่นปั่นเฮอะ
เอามาแต่บ้านจอมทอง
แม่ใหญ่ปางเพิ่นไปบ้านจำทองครับน้าตุ้ยเลยแบ่งมะขามเฮอะ
เอายายยายยายไปเอา
โอ้ โอ้ยายบ่ยายเอามา
ยายเป็นผู้ไปเอา
คักแล้วไว้เสือต้มนั่นต้มนี้ก็สุดยอดแล้วมะขามมะขามเปียกมะขามสุก
อืมบักขามใหม่พี่น้อง
กับเจียวแมงดาถ้วยเก่าเด้อครับพี่น้องนี่จำยำเลือดแซ่บยำนั่นครับนี่ โอ้ยมามาพี่น้องถ้ามากินน้ำกันเด้อครับ
ตั้งกล้องเด้อเฒ่า ตั้งไว้ อืม
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี่
ตูดพาเขาก็มาจักหน่อย
โอ้ไม่ใช่ปางเราเป็นมือกล้องได้มั้ย <laughs> แน่นอน <laughs> ต้มปลาครับพี่น้อง นี่ก็อุขี้ปลานำครับ
มาลูกยามเขาลูกบ่นี่นะ
เจียวแมงดาโอ้สุดยอดเลยมีแต่เนี่ยแซ่บๆเอาเอาเลยทัดบัน
มื้อนี้กับลูกชาย
<coughs> พอละจำขี้ปลานี่ละก่อน
นี่เด้อลูกแก้ว
เป็นตาขมแหน่ติพ่อ
ไม่ขมเลยลูก <laughs> ผมแซ่บเด้
ซิมต้มปลาก่อน อืม
แซ่บพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ
เด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอลละครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินต้มปลาเด้อครับมื้อนี้
จ้ำแจ่วเลยลูก ขมดิ่วเลยล่ะ
แล้วแต่พอน้อยเจ็บแฮวจังเลยนะ
<laughs> พ่อน้อยหยังแต่น้ำแก้ว
ลอง
เห็นบ่ เอาลองเบิ่งลูก
ขมนัวๆแล้วครับ
อืม นะครับ บ่ได้ขมหลาย
ปลานิลบ้านเราบ่แม่นปลานิลทีพีมันแซ่บลูกกิน กินซดน้ำร้อนร้อน แม่มันมักซดแท้เดะ มาเด้อเมฆเอ้ย
เดี๋ยวจะเมื่อเราไป เอาตัวใหญ่ๆที่มันอ้อแห กับลุงเลินใหม่อยู่แล้ว
ปลาข่อเอาบ่ได้นี่
เด้อเมฆเอ้ยทรายเอ้ยตั้มเอ้ยมากินข้าวน้ำพอเด้อ
ไอ้ปูน
อืมขึ้นหอดหมอปูนอยู่แค่กินข้าว
มันมักซดน้ำ
ว่าละสดขายำคือพ่อว่าเจ็บแหวยำไม่ได้หรอกครับพี่น้อง
บ่ต้องยำเด้บ่ต้องเอาเด้
ถ้าเข้าลงหน่อย ว่ามีพลาดจังหูแล้วหัวขานี่แซ่บ
มื้ออื่นพ่อสิไปใส่เบ็ดยามมื้อแลง
ปลากระเดิดไว้เสือเบ็ดลองเบิ่งให้มันละขังไว้จักละตายจักละยังหรอปลากระเดิดลองมันก็
มันบ่ตายดอกมันเสื่อมอยู่
เสียแมงดากับถ้วยเก่านี่แหละครับพี่น้อง จำยำเลิกหอมยำนั้น
มันมองแมงอยู่นี่พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะเฒ่า
ครับ
ผ้าห่มก็อยู่ทางนอกเด้อลูก
เห็นพอดีพอดี
กระจกบานเลื่อนเปิดไว้ก็ได้ได้อลูกมันจังหันใจม่วน
ได้ครับ
บานเลื่อนนะบานกระจก
อ๋อครับ
ปิดแต่บานใหม่
อีเมอีเมลมันเปิดไว้ตลอดล่ะถัดบ้าน
เพราะว่าคันเฮาปิดหมดมันสิหันใจบ่อิ่ม
มันตีฝ้าเด้ มันถูก
อู้ มีฮอดไข่ครับนี่
อืม
งาม
ปลาแม่ไข่ได้ลูกเขาเลย
เนื้อขาวอลัวดีคือหยังเนาะ
เนื้อมันหวานดีเนาะ
พ่อน้อยบ่ได้ออกหากินจักเที่ย <laughs> คาแต่หนาว
<laughs> ถึงกับไปมื้อนี้แหละครับไปหว่านแหกับลุงเลินกับป้านางพอดีได้ ปลาห้าตัว ก็เลยเอาน้ำปลาสองตัว
ทัดถึงเมื่อซะก่อนบ่ลูก
แม่นครับ
ก็จั่งสิเลยไปพู้นบ่
ต้องรอให้เมฆไปติดเน็ตอิหยังแล้วก่อน คุยกับทางบ้านเขาเจ้า
อือ
ไอ้ตำมาบตัวเนาะใหญ่ได้มือ
แม่นครับ
ถ่ายต่ำซะก่อนเนาะ แม่ก็สิได้แก้คอมแก้หยังไปให้
อืม ยำได้ข้างเดียวไม่ใช่ปางมัน ข้างนี้สูตรไม่ได้เลย
บ่แอแลไปแล้ว บ่เอาเด้ขมขมแม่บ่มักขมจ้ะ แม่บ่จ้ำนำจักเที่ยเดะ
คันผู้มากผมคือพ่อน้อยก็แซ่บแล้วแหละ
ได้ปลาขาวมาต้มสู่หมอทัดกินไข่น้องไปใส่เบ็ด
มนตีน้อยร้อยโลเด้อผู้นึงมักขมคือเดียว เด้อมนตี
จักแต่เพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่เห็น หากินทางใด ร้อนล่ะ
โอ้แซ่บสุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ถึงแม่ปางครับหมู่น้องเมฆครับทัดครับ <laughs> ซื้อทัดครับคนหนองกรุงศรีครับอำเภอหนองกรุงศรีครับไปเล่นน้ำเดียวสี่ปีบรุเรียนอยู่น้ำเดียว
อืมชัด
ครับ
จบน้ำเดียวแล้วก็เลยมาเฮ็ดงานอยู่น้ำเดียวครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ